สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวทัพปีศาจแดงกันต่อนะครับ สมาคมฟุตบอลประกาศตั้งข้อหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว หลังนักเตะแสดงพฤติกรรมย่ำแย่ต่อสจวตเอ็ดเวลผู้ตัดสินในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเสมอกับเชลซี1-1 ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้า1แต้มกลับบ้านอย่างเฉียวเฉียด ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของกาเซมิโลสตาร์ทีมชาติบราซิลหลังเสียจุดโทษให้กับเจ้าบ้านในนาทีที่ 87 โดยจอร์จินโญ่สังหารลูกจุดโทษไม่พลาด อย่างไรก็ดีในจังหวะที่ปีศาจแดงเสียลูกจุดโทษ เนื่องจากสกอตแม็กโทมิเน่กองกลางซึ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองแทนที่คริสเตียนเอริกเซนโดยทีมเยือนไม่เห็นด้วยกับการตัดสิน และพากันเข้าไปประท้วงจนถูก FA ตั้งข้อหา สโมสรจะต้องรับผิดชอบด้วยการทำให้แน่ใจว่า ผู้บริหารนักเตะเจ้าหน้าที่และพนักงาน จะกระทำตัวให้อยู่ในกรอบทุกเกม และไม่ใช้วาจาและพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรงข่มขู่ดูหมิ่นหรือยั่วยุ FA แถลงเมื่อวันที่ 26 ต่อการละเมิดกฎของนักเตะทีมปีศาจแดง งานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย